มีเซเว่น มีอาจารย์แมน มีเจอร์ มีโจ้ มีปอยนะคะ วันนี้มาเจอพอดีอิเล็กทรอนิกส์ปี 2 แล้ว อ่ะ มือประสานกันด้านหน้าสิลูก ไม่ต้องไปไขว้หลัง ประสานไว้ด้านหน้า แล้วก็จะหล่อเลย วันนี้มีอาจารย์แมนด้วยนะคะ หล่อเหมือนอาจารย์แมนเลย มีแมน มีเจอร์ มีโจ้ มีปลอย แล้วก็เซเว่นคนแรก ทีนี้แม่ว่าแม่จะเล่านิทานอินเดียให้ฟัง พระเจ้าสร้างโลกในประเทศอินเดีย แต่เป็นนิทานของอินเดีย วันหนึ่งพระเจ้าก็สร้างหอยกาบเอาไปไว้ใต้ทะเล หอยกาบตัวนั้นก็อ้าปากกินปั๊บก็นอน หอยกาบตัวนั้นอ้าปากปั๊บก็นอนปล่อย ทีนี้ก็หงุดหงิดเพราะมันไม่ตื่นเต้น พระเจ้าของประเทศอินเดียก็เลยสร้างนกอินทรี นกอินทรีบินเฉี่ยวโฉบสง่างาม กล้าหาญฉลาด เวลามันมีลูกมันยิ่งฉลาดมากขึ้น เพราะว่ามันจะต้องสร้างลูกให้มันชาญฉลาดยิ่งขึ้น เนี่ย ทีนี้เนี่ยพระเจ้าของประเทศอินเดียก็ชอบมาก แม่ถามห้าคนสิว่า อยากเป็นหอยกาบหรือนกอินทรี
นกอินทรีค่ะ
โอ้โห ทุกคนอยากเป็นนกอินทรีหมด ฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ของแม่ทั้งห้าคน และทุกคนที่ได้ฟังอยู่ จงเป็นนกอินทรีที่กล้าหาญและชาญฉลาดที่สุด หมายความว่าการกล้าหาญตัดสินใจ การขยันหมั่นเพียร การดูบริบทโดยรอบ ตาของนกอินทรีจะเฉี่ยวที่สุด หมายความว่าดูบริบทโดยรอบเก่งที่สุด กล้าหาญตัดสินใจล่าเหยื่อ ฉะนั้นนี่จงเป็นนกอินทรีที่ชาญฉลาดที่สุด ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคน ขอบคุณครับแม่หรือยัง ดีมาก น่ารักที่สุด ไป ผู้หญิงคนไหนผ่าน